จบเกมเรียบร้อยครับคุณผู้ชมครับ สุดท้ายไทยเราครับ ถล่มทางด้านของบรูไน ไปหกประตูต่อศูนย์นะครับ เก็บสามแต้มนะครับในการลุ้นจบเป็นแชมป์กลุ่ม C ครับคุณผู้ชมนะก็ ก็ต้องบอกว่าเป็นสกอร์ที่อาจจะ ได้ใจนะครับแฟนบอลไทยบางกลุ่มนะครับบางกลุ่มก็อาจจะเศร้าใจบางกลุ่มก็ เสียใจเป็นเรื่องของฟุตบอลไปแต่ว่า เกมนี้ครับพูดได้เลยว่าเป็นอีกหนึ่งเกมที่ ไทยเรานะครับ ยังมีความติดติดขัดขัดวันนี้เหมือนซ้อมเกมรุกด้วยนะครับคุณผู้ชมแต่ว่าเป็นการซ้อมเกมรุกที่อาจจะไม่ได้เข้าที่เข้าทางสักเท่าไหร่นะครับ ก็กลายเป็นว่าไทยเราครับถล่มชนะบรูไนไปหกประตูต่อศูนย์ครับก็เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเกมที่ชนะเยอะก็จริงนะครับแต่ว่า อาจจะไม่ถูกอกถูกใจแฟนบอลหลายๆท่านเหมือนกันนะครับซึ่งซึ่งผมเองอ่ะ ก่อนเกมก็อยากให้ไทยชนะเยอะๆอยู่เหมือนกันนะครับยิงเกินหลักสิบได้ก็ดีแต่ว่าพอเล่นไปเล่นมาแล้วเรา ดันฝืดไปเองนะครับ ก็ตอนนี้เท่ากับว่าสถานการณ์ของไทยเราเนี่ยครับคุณผู้ชม ก็กลายเป็นว่าเก็บขึ้นไปหกคะแนนนะครับแซงมาเลไปเป็นจ่าฝูงชั่วคราวก่อนเพราะวันนี้เนี่ย เดี๋ยวมาเลเขาจะเวลาทุ่มครึ่งเจอกับสิงคโปร์นะครับ สถานการณ์แบบนี้โอกาสเข้ารอบไทยก็ เปิดกว้างมากๆแล้วนะครับชนะทั้งสิงคโปร์ชนะทั้งบรูไนมาได้ แต่สิ่งที่น่าสังเกตคือรายการนี้นะครับเขาเอาทีมอันดับหนึ่งของกลุ่มเข้าเข้ารอบสถานเดียวไง ทำให้ในเกมนัดสุดท้ายกับมาเลเซียเนี่ย ยังคงมีคุณค่าอยู่ครับนี่คือสถานการณ์ ล่าสุดของไทยเรานะครับแข่งสองนัดชนะสองนะครับยิงได้แปดเสียหนึ่งบวกอยู่เจ็ดมีหกแต้มนะครับ แต้มเยอะกว่ามาเลเซียมาเลเซียเจอสิงคโปร์ไม่รู้ว่าสกอร์จะจบเท่าไหร่นะครับแต่ว่าแบบนี้เนี่ย เดี๋ยวต้องมาดูผลมาเลกับสิงคโปร์น่าจะได้เห็นภาพรวมชัดเจนมากยิ่งขึ้นแต่ว่าการที่มาเลชนะบรูไนสิบเอ็ดลูกเนี่ยมันก็อาจจะถูกเปรียบเทียบได้เหมือนกันว่าโอ้โหเกมนี้ไทยเราไม่สามารถที่จะนะครับทำอะไรเกมรับของบรูไนได้เลยหรืออะไรขนาดนี้แต่ผมมองนะจริงๆอ่ะถ้าถ้าดูเกมกันโดยภาพรวมอ่ะ ผมว่าเราน่าจะได้เยอะกว่านี้อันนี้พูดตรงๆนะครับด้วยศักยภาพของเราด้วยวิธีการเข้าทำของเราแต่ก็อย่างที่บอกเลยว่า วิธีการของทีมชุดนี้หลายคนเองก็พูดพูดอยู่เหมือนกันว่ามันไม่ค่อยหลากหลายเท่าไหร่นะครับ มีการเซตแล้วก็บิวจากตรงกลางโยนซ้ายทีขวาทีทะลุแนวรับของคู่ต่อสู้นะครับแล้วก็ปาดบอลเข้ามาตรงกลางส่วนใหญ่ pattern นี้จะเป็นประตูของไทยนะครับแต่ว่าสำคัญเลยกับเกมกับบรูไนเนี่ย pattern นี้ ถามว่าใช้ได้มันก็ใช้ได้นะครับแต่ว่าถ้าจะหวังยิงเยอะเนี่ยมันยากเพราะว่าอย่างที่บอกว่า ถ้าเราดูไฮไลท์ในการเล่นของทีมในย่านอาเซียนนะทีมใหญ่ของอาเซียนเวลาเจอทีมบรูไนตีมอร์เนี่ยเขามักจะไม่ค่อยเล่นสไตล์นี้เขามักจะใช้ความสามารถเฉพาะตัวยิงไกลไปเลยนะครับยิงแบบซัดไปเลยเลี้ยงจี้หลอกที สามสี่ คนอะไรเงี้ยแล้วก็ซัดอะไรเงี้ยแต่ว่าอย่างที่บอกว่าวันนี้บอลบอลเยาวชนเราเล่นเล่นเป็น pattern แบบนี้คือเล่นแบบเป็นระบบอะไม่ ไม่เล่นนอกเหนือจากระบบก็ถือว่าเป็นข้อดีนะครับญี่ปุ่นก็เล่นแบบนี้นะครับเล่นตามระบบยิงยิงน้อยก็ยิงเก็บไปเรื่อยๆนะครับหลายคนอาจจะถอดใจแต่ผมบอกว่ามันก็เป็นเหมือน การได้เห็นวัดศักยภาพของนักเตะเราเพราะว่าเอาจริงในบอลระดับสูงอ่ะคุณจะมาเลี้ยงจะมาวิ่งจี้หรือว่าจะมายิงไกลหรือว่าหาจังหวะมั่วๆแล้วเข้าประตูเนี่ยมันยาก มันจะสู้กันด้วยระบบแล้วก็แท็กติกมากกว่าซึ่ง ไทยเราเนี่ยก็เล่นบอลในระบบแล้วก็ทรงนี้มาอย่างต่อเนื่องอยู่แล้วนะครับมันก็เลยกลายว่าคนที่ดูเกมแล้วรู้สึก happy มีความสุขเนี่ยก็เป็นกลุ่มแฟนบอลที่ อยากเห็นไทยชนะอยากเห็นไทยเก็บชัยชนะด้วยบอลระบบอะไรเงี้ย happy นะครับแต่กับกลุ่มที่ดูแล้วอยากจะเห็นไทยยิงเยอะๆด้วยอะไรด้วยให้เกิดความสุขเพราะว่าเออมีไปลงทุนอะไรเงี้ยก็อาจจะไม่ happy เท่าไหร่นี่จะได้เห็นภาพชัดเลย แต่สำหรับผมเนี่ยก่อนเกมผมคาดว่ายิงสัก เจ็ดแปด ลูกก็ดีนะอะไรเงี้ยมันจะได้แบบเกมนัดสุดท้ายกับมาเลเราจะได้กำหนด ชะตาของตัวเองได้เยอะนะครับแต่ก็อย่างที่บอกว่ามันก็ยังไม่สามารถคาดเดาอะไรได้เยอะกว่าคู่มาเลเซียกับทางสิงคโปร์จะจบลงซึ่งสำหรับมุมผมนะผมก็ยังมองว่าอะไรอะไรก็ยังเกิดขึ้นได้อยู่อันนี้บอกแบบตรงๆเลยว่า อะไรอะไรเกิดขึ้นได้กับสถานการณ์แบบนี้แต่ว่าการที่เราเก็บสามแต้มไว้ก่อนก็เป็นอะไรที่อุ่นใจสุดๆมาพูดถึงในส่วนของอ่าเกมนี้สักนิดหนึ่งนะครับเกมรับไม่ต้องพูดถึงเกมรับเราแทบจะไม่ได้ เจอบททดสอบอะไรที่หนักหนาสักเท่าไหร่นะครับเกมรับเราแทบจะเป็นแพทเทิร์น ที่เล่นแล้วก็เปิดเกมรุกอาจจะมีความผิดพลาดหน่อยนะครับแต่ก็ไม่ถึงขั้นเสียประตูเท่าไหร่นะครับ แล้วก็โดยภาพรวมอ่ะผมมองแบบนี้ว่า สิ่งสำคัญคือเราได้เห็นเกมรุกซึ่งเกมรุกวันนี้เราเนี่ยยิงได้ตั้งแต่นาทีที่แปดเลยนะครับจากภควัฒน์แต่งอักษรนะ จากลูกเตะมุมครับ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็มาได้ประตูในนาทียี่สิบเจ็ดนะครับจากปริพันธ์วงศานะครับ ยิงไกลโคตรสวยเลยนะ แล้วก็พอช่วงท้ายครึ่งแรกเนี่ยมาได้เพิ่มสองประตูเลยความสามารถเฉพาะตัวของแคแลนธนดลไรอันนะครับ แสดงให้เห็นแล้วว่าเขามีความสามารถที่ยอดเยี่ยมในฐานะกองหน้านะกระชากหนีผู้เล่นบรูไนสองคนก่อนยิงเสียบเสาแรกเข้าไป แล้วก็ในช่วงท้ายครึ่งแรกเนี่ยมาได้เพิ่มจากลูกยิงของพิคเนตผมชอบลูกยิงพิคเนตนะคือเป็นลูกยิงที่ แตกต่างจาก pattern เพราะว่าถ้าใครที่ติดตามลูก pattern ของชุดนี้ก็คือไปริมเส้นแล้วปาดเข้าตรงกลางแต่ว่าพิคเนตเลือกสุ่มยิงไกลเอาซะเลยนะครับแล้วก็ได้ประตูแบบสวยสวยๆเลยนะก็เลยจบครึ่งแรกสี่ประตูต่อศูนย์ซึ่งครึ่งหลังเนี่ยกลับมานะครับกว่าจะยิงประตูที่ห้าได้เนี่ย ต้องรอจนถึงนะครับช่วงสิบนาทีสุดท้ายกันเลยทีเดียวนะคือช่วงเวลาที่เหลืออยู่เนี่ยในช่วงออกสตาร์ทครึ่งหลังมาเนี่ยไทย ปวนเปลี่ยนปวนเปลี่ยนเล่นบอลระบบตามชินนะครับกว่าจะได้ก็นาทีเจ็ดสิบเก้านู้นเลยครับจากปิติพงษ์วงบุตรนะครับ ศูนย์ต่อห้านะครับไทยนำ ห้าศูนย์ นะ ก็มาได้อีกหนึ่งลูกนาทีเก้าสิบจากรัฐภูมิพาน ขจรนะครับซึ่ง ถ้าบอกกันแบบนี้ก็คือ เอ่อโดยภาพรวมอ่ะ มันก็ เข้าเป้าแหละเข้าเป้าถ้าพอคนทำทีมชาติหรือว่าคนดูฟุตบอลก็เป็นเรื่องปกติแล้วว่าเออเราชนะ ห้าศูนย์ ก็ไอ้ ตามเป้านะครับ หกศูนย์ แต่ว่าถ้าถามว่าโดยภาพรวมอ่ะ เอ่อมีส่วนไหนบ้างที่น่าน่าเป็นห่วงสำหรับทีมชุดนี้ ผมมองว่าเป็นเกมรุก นะครับที่ character ยังไม่ไม่ดุดันเท่าไหร่นะครับแล้วก็ ไม่รู้ว่าพอไปเจอกับทีมที่มันอยู่ในระดับที่ใกล้เคียงกันอย่างเงี้ยสมมติเราไปเจอ อาเดเจอร์มาเลเนี่ยเดี๋ยวจะได้เห็นภาพว่า พอเจอกับทีมที่มาตรฐานใกล้เคียงกันในย่านอาเซียนเนี่ยมันจะออกมาเป็นยังไงนะครับเราอาจจะเหนือกว่าก็ได้อ่ะใครจะไปรู้หรือ อาจจะอึดอัดก็ได้นะครับแต่ผมมองว่าทัวร์นาเมนต์เนี้ยสองทีมที่น่ากลัวและอันตรายมากนะครับหนึ่งทีมเนี่ยผมให้เต็งหนึ่งเลยออสออสเตรเลียนะครับแข็งแกร่งมากแข็งแกร่งแล้วก็ดุดันมากๆอันนี้บอกเลยนะครับเพราะว่า ดูจากผลการแข่งขันของพวกเขาเนี่ย สองนัดออสเตรเลียในรายการนี้นะครับยิงคู่ต่อสู้ไปแล้วสิบลูกนะครับเป็นการถล่มเอาชนะรองแชมป์เมื่อครั้งที่แล้วอย่างลาวไป หกศูนย์ แล้วก็ ถล่มเวียดนามนะทีมใหญ่ของอาเซียนไป หกสอง มาตรฐานคือยิงหกลูกเลยนะโหดมากโหดมากครับแล้วก็ เรียกว่านี่คือเต็งหนึ่งของจริงนะส่วนอีกหนึ่งทีมแกร่งแต่อยู่สายไม่แข็งก็คืออินโดนีเซียอินโดนีเซียประเดิมสนามด้วยการถล่มชนะฟิลิปปินส์หกประตูต่อศูนย์และล่าสุดก็ ชนะกัมพูชาสองประตูต่อศูนย์นะครับสองทีมนี้เป็นทีมแกร่งเพราะว่าอินโดเล่นในบ้านอันนี้ได้ได้เปอร์เซ็นต์ในเรื่องแง่ของกำลังใจอยู่แล้วส่วนเต็งหนึ่งผมว่าออสเตรเลีย ส่วนเกมนัดต่อไปเนี่ยถ้าวิเคราะห์แล้วกับทิศทางแนวบอลไทยแบบนี้อาจจะไม่ได้ถูกอกถูกใจ หลายๆหลายๆกลุ่มที่ติดตามเชียร์ฟุตบอลนะ แต่ผมมองว่าเกมกับมาเลเนี่ยถ้าจะไม่ใจร้ายจนเกินไปเนี่ยอยากให้คุณผู้อยากให้คุณผู้ชมได้ติดตามนะครับว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยไทยเราจะสู้กับมาเลด้วยเทคนิคไหนแต่ผมว่าผมผมว่ามั่นใจอยู่ว่าสู้ได้นะคือเข้ารอบเนี่ยมีโอกาสเปิดกว้างแล้วล่ะ แต่แล้วก็มั่นใจมากว่าเราจะสู้ได้นะครับแต่อยู่ที่ว่า จะสู้แบบไหนจะสู้แบบเอ่อเอาเสมอ เข้ารอบหรือจะสู้ แบบชนะเลยเข้ารอบนะครับหรือจะแบบถือๆไปเรื่อยๆแบบเป็นมาเลชนะอะไรเงี้ยก็จะโดนด่าโดนวิพากษ์วิจารณ์หนักขึ้นไปอีกนะครับเดี๋ยวต้องดูว่าจะเป็นยังไงแต่โดยภาพรวมเนี่ยพอดู ทีม ยู ยี่สิบ ปีของไทยเรามาแล้ว สองเกมเนี่ย ถามว่า เอ่อสกอร์ชนะคู่ต่อสู้ไหมชนะ แต่ก็ยังยืนยันคำเดิมว่าไม่ได้ประทับใจอันนี้ผมย้ำเลย ชนะแต่ไม่ประทับใจเนี่ยมันอารมณ์ประมาณหน่อยว่า เหมือนทีมชาติอังกฤษอะชนะแต่ไม่ประทับใจแฟนเออแบบนี้แบบนี้ชัดเจนนะครับเปรียบเทียบแบบทีมชาติอังกฤษขออนุญาตเปรียบเทียบหน่อยเอาเปรียบเฉพาะผลนะอย่าไปพูดถึงทรงบอลนะอันนั้นเขาระดับโลกแต่อยากให้เห็นภาพว่าพอเราชนะคู่ต่อสู้แล้วมันเกิดความไม่ประทับใจเนี่ย มันก็เลยทำให้หลายคนไม่ได้มั่นใจว่าทีมชุดนี้จะไป สู่การเข้าชิงชนะเลิศเหมือนที่ ยู สิบเจ็ด ทำได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ก็อย่างที่บอกว่าฟุตบอลทัวร์นาเมนต์เนี่ย มันมันคงจะไปอ้างอิงถึงว่าผลการแข่งขันว่าโหนัดแรกแบบเปี้ยงป้างแล้วจะแชมป์มันไม่ใช่อย่างนั้นมันไม่มีบัญญัติยางแบบนั้น ฟอร์มถูถูไถๆแบบนี้ อาจจะเป็นแชมป์ก็ได้อันนี้มองแบบโลกกว้างๆนะหรือว่าฟอร์มอาจจะแบบไถๆถูๆไปเข้าชิงก็ได้อะไรเงี้ยต้องดูกันยาวๆว่าจะเป็นยังไงแต่สุดท้ายเนี่ยฟุตบอลมันขึ้นอยู่กับผลการแข่งขันขอแค่ชนะเท่านั้นทุกอย่างเข้าเป้าแล้วก็เข้าล็อกทั้งหมดอย่างแน่นอนครับอ่านี่คือ บทสรุปหลังเกมที่ผมนำมาเล่าแล้วมาขยายให้คุณผู้ชมฟังนะผมอยากฟังความคิดเห็นของแต่ละท่านหน่อยนะครับหลังที่ผมวิเคราะห์หลังเกมไปแล้วเดี๋ยวผมขออ่านข้อความแต่ละท่านหน่อยนะ คุณเชกัวล่าบอกว่าเอาอะไรมาสู้มาเล เออ คุณลาบบอกว่าสวัสดีครับบิ๊กแชมป์เพิ่งเข้ามาจบแล้วพี่กลายเป็นไทยเราชนะตามเป้านะครับแต่ว่าอาจจะต้องลุ้นเหนื่อยหน่อยในนัดสุดท้ายนะครับนะ คุณสิงห์ บี เค เค บอกว่าคู่นี้เดือดเลยครับอารมณ์คู่นี้เดือดเลยครึ่งแรกพอได้ครึ่งหลังพอแล้วนะครับนะ คุณประนอมบอกว่า บอลทรงโบราณมากครับนะอ่าอันนี้แหละหลายปากพูดเหมือนกันนะครับบอลทรงโบราณมากนะครับ คุณอดิศักดิ์บอกไม่หวังไม่มีหวังทำได้แค่นี้ครับอ่า อ่าทรงบอลอาแปะครับคุณปีเตอร์บอกมานะครับนะ คุณสุภวัฒน์บอกว่าเล่นแบบนี้เข้าชิงก็ไม่ดูนะครับนี่เห็นไหมเนี่ยอย่างที่ผมวิเคราะห์ไว้เป๊ะเลยคือ สุดท้ายพอชนะเนี่ยมันไม่ประทับใจดินี่บอลสมัยสมัยใหม่อ่ะสิ่งหนึ่งที่มันแบบเป็นข้อข้อแบบชัดเจนคือโลกโซเชียลยุคฟุตบอลเนี่ย แม่งเร็วด้วย <laughs> นะครับนะ เออ mindset ล้าหลังนะครับนะคุณคุณนบบอกมานะอ่า คุณบีคอมบอกว่าเข้าชิงแล้วยังไงต่อครับบอลต่อยอดเอเชียยังไงก็โดนตบกลับอยู่ดีนะเออใช่ใช่ก็ต้องต่อยอดไปเนาะ ความสามารถนักเตะไม่ถึงครับแถมโค้ชก็จุดๆนะ กลัวทำไมแค่มาเลอินโดออสซี่อย่าไปกลัวใช่ๆถ้าจะไประดับเอเชียเราต้องไม่กลัวใครเลยนะครับ คุณโมบิลบอกว่าถูกต้องถึงชนะก็เล่นไม่ประทับใจคือแบบเสียวตลอดทั้งเกมสู้มาเลได้บอผมเชื่อว่า อย่างดูจากผลงานสองนัดนะอ่า คุณบางคุณบอกว่าเห็นคนภาคบอกว่าถ้ามาเลชนะเย็นนี้กลุ่มเราเข้าทั้งคู่อ่าถูกต้องครับเข้าทั้งคู่แต่ก็ต้องสุดท้ายมันต้องไปวัดหนึ่งสองอะถูกไหม มันต้องไปวัดหนึ่งสองกัน ไม่แน่นะทรงโบราณถ้าได้แชมป์ใครจะไปรู้ใช่มันไม่สามารถคาดการได้ครับคุณ ณ ณัชพัฒน์นะครับนะ บอลชนะแต่ทรงไม่ประทับใจอะไรเสียงเห็นตรงกันกับผมนะคาสไม่ถึงบิ๊กแชมป์เด็กลีหรือว่า โอ้ไม่ได้กลัวใครนะสภาพสู้ไม่ไหวแน่ๆครับทักษะบอลไม่ผ่านเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูกันยาวๆแล้วกันนะครับฝากติดตามด้วยครับนัดเจอกับมาเลเซียเนี่ย จะแข่งขันใน วันที่ยี่สิบห้านะครับพักจากนี้อีกสองวันแล้วเดี๋ยวมาเจอกันนะครับ สิบห้านาฬิกานะครับแข่งพร้อมกันเลยสิงคโปร์บรูไนไม่ได้มีผลแล้วเนี่ยน่าจะวัด หนึ่งสอง นะครับแล้วเดี๋ยวดูกันว่าจะเป็นอย่างไรนะครับคุณผู้ชมและนี่ก็คือไลฟ์เชียร์ฟุตบอลทีมชาติไทยนะครับประจำคลิปคอนเทนต์ตัวนี้นะครับผิดพลาดประการใดขออภัยนะขอให้ดูเพื่อความบันเทิงมีความสุขสนุกสนานนะขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกไลค์แล้วก็ขอบคุณทุกแชร์ครับยืนให้กับทีมชาติไทยในทุกประเภทกีฬาครับนะเพื่อความสุขของคนไทยทุกท่านนะครับนะวันนี้บิ๊กแชมป์ขอตัวลาทุกท่านไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในโอกาสหน้านะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบายชอบคอนเทนต์สไตล์บิ๊กแชมป์แบบนี้ก็ฝากกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ได้เลยนะครับรวมไปถึงฝากกดไลค์กดแชร์คลิปคอนเทนต์ตัวนี้เป็นกำลังใจให้กับบิ๊กแชมป์หน่อยนะครับ